สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินมีโมทีฟน่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับโมทีฟนี้นะคะแอดมินจะใช้ ไหมเขาเรียกอะไรนะ ไหมพรมนะคะสีพลายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แป๊บนึงสำหรับเข็มนะคะแอดมินใช้เข็มเบอร์ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เบอร์สองนะคะ หนึ่งจุดห้าสอง มิลนะคะ เอ้ย หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลพูดผิดนะคะทุกคน อ้าวก่อนอื่นนะคะเราจะเริ่มต้นด้วย โซ่เก้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำสี่ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้ค่ะโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็มนะคะหนึ่งครั้งโดยการทำ F นะคะ จะทำทั้งหมดนะคะยี่สิบเจ็ดนะคะรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะยี่สิบแล้วเราก็รูดหน่อย ยี่สิบแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองละต่อไปยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สามแล้วเพื่อนๆก็ทำสี่ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะเริ่มแถวที่สามนะคะ เอ้ยแถวที่สองนะคะ อันนี้แถวที่หนึ่งต่อไปแถวที่สองขึ้นต้นโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำ F หลักนี้ หลักที่หนึ่ง F หลักที่สอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ F หลักที่สาม ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดอย่างนี้นะคะ สาม F เสร็จแล้วเพื่อนๆทำโซ่ห้า ห้า แล้วต่อไปเพื่อนๆทำอีก สาม F นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สอง แล้วก็สาม แล้วต่อไปก็โซ่ห้า แล้วต่อไป ทำ สาม F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป นี่ค่ะ เพื่อนๆก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม ทำสี่ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ ทำ สี่ F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ พอได้สี่ก็นับรวมกันกับโซ่แรก แถวแรกที่เราทำไว้ด้วยนะคะ โซ่สามแรกก็เป็นห้าหลักนะคะ แล้วต่อไปทำโซ่ห้า นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆทำ F อีกห้าครั้งในช่องนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนดาวเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็ทำ ห้า เอฟ ในช่องถัดไปนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ F ห้า ครั้ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นลายสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆง่ายด้วยนะ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊บ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่ห้า ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ พอได้แบบนี้จุดเริ่มต้นของเราก็ทำสี่ใน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง เอากรรไกร นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ สอง สี่ หก แปด เก้า เป็นเก้ากลีบนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปถักเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เสื้อกันหนาวหรือผ้าพันคอก็ได้นะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไหมเลยค่ะ ก็ดึงเลย นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จก็ตัดไหมเลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แอดมินไม่ได้มาลงคลิปให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินไปเมืองไทยมาค่ะ แล้วก็ไม่มีเวลาได้มานั่งถักเลยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ อย่าลืมกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ